ริ้วรอยบนใบหน้าใช้อะไรดีคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ริ้วรอยบนใบหน้านะคะ หมอแนะนำโปรแกรมนี้ค่ะ เป็นโปรแกรม Botulinum Toxin นะคะ เอาไว้ลดเลือนริ้วรอยค่ะ หน้าผากหางตาหว่างคิ้วค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถลิฟต์กรอบหน้าและก็ฉีดโบท็อกกรามได้ด้วยค่ะ
ใบหน้าหย่อนคล้อยใช้อะไรดีคะ
อืมสำหรับใบหน้าหย่อนคล้อยนะคะ หมอก็มีทางเลือกให้สองอันค่ะ ว่าจะเป็นกลุ่มฉีดหรือว่าเป็นกลุ่มเครื่องยกกระชับนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มฉีดนะคะ หมอก็แนะนำตัวของกลุ่ม Collagen Biostimulator ค่ะ ไว้ฉีดด้านข้างเพื่อให้ผิวมันยกกระชับ ส่วนถ้าใครที่กังวลในเรื่องของเข็มกลัวเข็มนะคะ หมอก็ขอแนะนำในเรื่องของกลุ่มยกกระชับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Ultraformer ทรี Ultraformer เอ็ม พี ที หรือว่าดีที่สุดก็คือเป็นกลุ่มของ Ulthera ค่ะ
คำถามสุดท้ายนะคะ เป็นฝ้ากระจุดด่างดำรักษาอย่างไรดีคะ
ถ้าปัญหาพวกฝ้ากระนะคะ กลุ่ม pigment กลุ่มสีต่างๆนะคะ ก็จะมีกลุ่มของ Pico Laser นะคะ โดยที่มี สอง ตัวค่ะ จะเป็น Discovery Pico นะคะ แล้วก็ Pico Sure Pro นะคะ ยังไงก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็มาพบกับหมอได้ที่ The Wish Clinic ค่ะ